มัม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 
เฮ้ยจะกินเอง
มัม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 
ชอบ โอ้ยอันเนี้ยนี่มื้อแรกจริงเหรอเนี่ย โอ้ยดู
อัญญาดีๆจีลูก
อันเนี้ยนี่มื้อแรกของลูกเหรอคะ
ดีๆจีลูก
ลูกยี่กินตั้งนานแล้วใช่ไหม ฮะ คุณแม่ป้อนนมอยู่ได้อร่อยขนาดนี้
โอ้ย อัญญาไม่เอานะ ไม่เอานะทำดีๆนะทำนั่งหลังตรงๆนะกินข้าวนะอย่าทำอย่างนี้ ดีๆลูก ไม่ใช่ละอ่ะ ไม่ใช่ละ